มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเมือง หลังจากที่เพิ่นใส่สองตีนสองมือ จับเอ้ยเอ้ยโทรศัพท์เนี่ยจับได้เรียบร้อยมื้อวาน นี่มื้อนี้ ขึ้นโค้งแล้วขึ้นโค้งแล้ว อืมถักปั๊บปั๊บปั๊บ
ตาบ่เห็น
อืมเพิ่นถัก อืมมันเป็นนางถักพี่น้อง ตัดใส่ ไปตัดหญ้า พ่อเฮ็ดงานอยู่พอดีมื้อนี้เพิ่นเลิกเครื่องมือเลยได้ไปตัดหญ้าไว้ให้พ่อ เขาเจ้าเป็นบุญบั้งไฟพี่น้องว่าสิไป ก็เลยบ่ได้ไป บ้านหัวหน้างานเพิ่น เพิ่นมื้อวานเพิ่นก็บอกให้ไปกินหยังแกก็บ่ไป ขี้คร้านไปว่าซั้น เขานั่งถักจนจนมันเป็นด่างใหญ่พู้นแม่นบ่จนมันเป็นหวิงพู้นล่ะพี่น้องถักขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆ นี่ที่ที่ที่ฮอดไสเขาเจ้าก่อให้มื้อวาน ฮอดสิฮอดประมาณนี้เนาะสิฮอดประมาณนี้เพิ่นก่อให้แม่เลาก็ค่อยถักขึ้น แม่เลาจับจับก้นบ่ค่อยถนัดก็เลยให้เพิ่นก่อให้ให้ยายอยู่บ้านเลาก่อให้ เทิงด้ายเลา ไม้เลาอีกพร้อมเลาเฮ็ดไว้ให้เลย นั่งก่อ สานหวิงพี่น้อง ไว้ท่าใช้ ได้ได้เบิ่ง คลิปเมื่อวานที่เรากำลังเตรียมด้ายเตรียมหยังมื้อนี้ ลงมือแล้วเรียบร้อย อันนั้นเตรียมเตรียมตัวสิแล่นนำก้นเด้นั่น ฮ้องหยิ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 งนั่น ฮะ บ่ต้องเลย คันเราปิดทางนี้มันแล้วมันสิแล่นลัดไอ้ลงไร่นา เข้ามา บ่ต้องแล่นไปนำ ออกไปโลด มักแล่นนำเขาดีดี บ่ต้องไปมันไกล ฮ้องเด้บัดพี่น้อง เพิ่นโผล่หน้า ไปแล้วบัดนี้ส่วนมากหมาสิอยู่หัวมุมนั่นเพิ่นสิมักไล่กันแหม บัดนี้คันถ้าเห็นเห็นรถไปจอดอยู่พู้นคันเปิดประตูปั๊บก็แล่นฮอดพู้นโลดเดะนี่ บ่แม่นของข้อยเดะนี่แล่นไปฮอดจนหม้องเขาตัดหญ้าพู้นแหล้วพี่น้อง แล่นนำ ไปแล้วเพิ่น อ๋อเพิ่นสิเอาล้อไปที่หลังเพราะว่าล้อพ่อเอาไว้นี่ เห็นปะอยู่ข้างนอกนี่พี่น้อง ล้อพ่อเอาไว้ให้ข้างนอก ปกติพอเราเอาเข้ามาเราบ่ฮู้ดอกว่าแกหยุดงานเครื่องมือ เขาเจ้าร้านร้านปิดเครื่องมือเราก็เอาเข้ามาซุมื้อเนาะ ก็เลยเห็นล้อก็เลยตัดไว้ให้เรา เพราะว่าเราเลิกงานมาค่ำเราก็ได้ไปตัดอีกมันก็สิเมื่อย ก็เลยตัดไว้ให้เราซ้ำมีมือหยุดอ้วน บ่ต้องเลย เห็นแล้วบัดนี้ แนมเห็น อืมอืมอืม ใจขาดบัดนี้ละบ่ได้แล่น ใจขาดบัดนี้ละ <laughs> อยู่นั่นเด้อบ่ต้องออกมา เพื่อนเพื่อนบ่ต้องมาเปิดประตู บ่ต้องมาเปิด มันแกล้งมันบ่อยมันไปมันสิฮ้องพี่น้อง เล่นไปจนฮอดพุ่นเด้พุ่น เห็นบ่จนฮอดหม้องเพิ่นตัดหญ้านี่รอพุ่นเพิ่นมึงอ้อมไปข้างหลังแน่นั่นอ้อมออกป้องหลังบ้านแน่นั่น ถ้ามึง มันมีน้ำแต่ว่ามันก็มาคือเก่า อยากไปพุ่น มึงได้สิสอดมาข้างบ้านพี่น้อง ถ้ามึงมึงน้องบีสิพาไปมึง มันสิสอดออกมาข้างบ้าน อยากไปหลาย <laughs> ปิดหน้าบ้านออกข้างบ้านเห็นบ่ เออ คักแน่ยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สอดขึ้นมา โพดเด้อเดี๋ยวนี้มึง จำได้ดีเขาไปอย่างมันไปมันไก่พี่น้อง มักแลนนำ พุ่นกระโดดย่อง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 ไปจนฮอด อุตส่าห์ปิดประตูลัดก็ออกข้างบ้านคือเก่าขนาดมันมีน้ำมันก็บ่ย่าน แล่นพาน้ำไปหาเขาคือเก่า อื้อเห็นบ่ อื้อ จนฮอดมองพุ่นแล้วแล้วไปนั่งเฝ้าเศร้าแหบแหบอยู่พุ่นได้อบัด อืม ย่านหมาหัวมุมนั่นล่ะย่านมันไล่กัน ไปจำเอาจำเอา ไป โอ้ยดีใจหลาย ดีคือเด็กน้อยได้ออกบ้านนี่ล่ะเพื่อน ดีใจหลายได้ไปหา อู้เห็นป่ะพี่น้องพุ่นฮอดมองกัก เพื่อน คักแน่ ไปเฝ้าอยู่หันละบาดนี่ โพดโพดได้อล่ะนี่ เขาอุตส่าห์ปิดประตูไว้แล้วบ่ให้ออก เห็นบ่ ปิดประตูไว้บ่ให้ออกตัวตัวน้อยเพิ่นบ่ค่อยรู้จักทางไปดอก ตัวน้อยเพิ่นคันเปิดประตูเพิ่นจั่งสิออกมาเล่นข้างนอก แต่ว่าเพิ่นบ่รู้จักทางออกแบบตัวใหญ่ ปิดลัดไว้จั่งใดก็บ่อยู่วะนี่แหมแล่นออกหลังบ้านไปพุ่นเลย อันนี้ล้อเพิ่นตัดแล้วเพิ่นจั่งสิมาเอาล้อไปใส่ พอเราเอาล้อมาไว้ เพราะว่ายามมื้อแลงเราเลิกเราก็สิไปตัดนะนะ มื้อนี้พอเด็กน้อยหยุดเลยตัดไว้ให้เรา ผักใส่พี่น้องผักใส่แกงใส่เห็ดก็แซ่บเด้อ ออกขมๆจักหน่อย ผักใส่ยอดผักใส่ ว่าสิไปเมืองบั้งไฟ ยายมีอาการแน่นท้อง แน่นท้องแล้วฮาก ฮากแค่เที่ยหนึ่งบ่แม่นหยังอาการนี้ยาหมดกินพี่น้องถามมึงคักๆแล้ว ก็เลยบ่ได้ไป มื้อเช้าเลาก็บ่ว่ายาหมดกินก็เห็นกินปกติอยู่น่ะนะ บัดนี้คลินิกเพิ่นจะเปิดเสาร์อาทิตย์เพิ่นจะเปิดแต่ยามช่วงเช้าเที่ยงเพิ่นก็ปิด วันเสาร์อาทิตย์เนาะวันจันทร์ถึงศุกร์เขาเจ้าก็เปิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง อาการไข้ขึ้นแล้ว พอเด็กน้อยต้มข้าวให้ซดน้องบีเข้ามาออกมาแต่ในบ้าน เห็นแต่เพิ่นเว้าให้ฟัง พอดีพอเด็กน้อยหยุด ต้มข้าวไว้ให้ว่าซั่น เพิ่นน้องบีมาเพิ่นก็เลยไปตัดหญ้า แม่ก็เข้ามาแล้ว บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทงอยู่ทาบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ บรรยากาศบ้านๆอยู่ในบ้าน เตรียมรอออกไปตัดหญ้าพี่น้องเอาไว้ไปใส่หญ้า ไป น้องบีไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศที่ซื่อดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำแม่เข้ามาในบ้านแล้วมันค่ำจักหน่อยแล้วแฮ่งสิออกไป ระวังหมาดุ ตัวนี้ได้แต่แงนมึง เอาเป็นหยัง เพิ่นพ่อใหญ่เรามาแต่เมืองบั้งไฟเราได้ข้าวปุ้นได้ข้าวน้ำหมากมา เพิ่นเลยนอนพักผ่อนเราบ่ได้กินเหล้าเด้อพี่น้องเราแฮ่งเมื่อย เราไปกินข้าวปุ้น ส่วนแม่ก็ นั่งสาน วิ่งเหมือนเดิม ออกเป็นด่างแล้วเล่าได้แล้ว สำหรับวันนี้ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ น้องบีลำลาไปก่อนเนาะวันนี้กราบสวัสดีจ้า